เอาคือว่าปลูกอัน
มาสอบถามกันก็ได้
มาองุ่นพร้อม
แม่นเลยครับพี่
เว้ย อยากเห็นองุ่นได้ป่ะเดี๋ยวชิมเมล่อนเลย
ได้
อยากไปเบิ่งร่ององุ่นครับภาคอีสานกับปลูกองุ่นได้เด้อครับ
ครับ ที่สุดของบึงกาฬเลยเนาะพี่
เบ้ยไปครับไปเบิ่งสวนองุ่นครับ
ครับไปเลยครับ
การปลูกไว้พร้อมพิมพ์เศษไว้พร้อม
ครับ
อันนี้ องุ่นพันธุ์ใดครับนี่
อันนี้เป็นปอกดำครับพี่
ปอกดำ
แม่นแม่นครับปอกดำครับ เป็นพันธุ์
ถ้าสุกมันสีดำ
สีดำพี่แต่รอบนี้ อาจจะเป็นสภาพอากาศน้ำก็ได้พี่สีบ่เข้มแต่ว่ารสชาติได้จังซี่นะพี่
อ๋อครับ
เออครับ
อันซ้ำนี่กินได้ไปนี่
ได้เลยพี่
โอ
ครับ
้
เขาสังเกตว่ามันถ้ามันนิ่มๆเนี่ยนะพี่เออแต่นี่ก็สิออกเปรี้ยวแน่อยู่ครับนี่แต่ซ้ำตัวนี้นะครับได้แล้วพี่นี่
อ๋อครับ ถ้าดำนี่หวาน
ครับมันสิ ความรู้สึกว่ามันสินิ่มๆนะพี่
อ๋อครับ
นี่ครับ มันสิออกนิ่มๆนะพี่
ฟักดำ
ครับ
ปลูกโดนบันไดครับจังเริ่มเห็นหมากนี่
ปีหนึ่งครับพี่
โอ้
ครับ1 ปีผมเริ่มเอาหมากรอบแรกรุ่นแรกครับ
แปลงนี้มีจักต้นครับเนี่ย
60ครับพี่
60
ชิดไป
ทดลอง
ครับพี่
เป็นแปลงทดลองและปลูกชิดไป แต่ว่าเห็นหมากนี่ก็ดีใจแล้วได้ครับพี่น้องเอ้ย
ครับ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ ปกติขายยูโรละบาทจักบาท
ตอนนี้บ่ครับสตาร์ท120ครับพี่ครับผมครับ
120 บาท โอ้สุดยอดสุดยอด มีพันเดียวเนี่ยบ่ครับ
กับสีเขียวพี่สี
สีเขียวก็มี
ครับสีเขียวสิน่าจะเบิดไปแล้วครับรุ่นแรกมันสิบ่ค่อยเป็นหลายพี่
ครับ
ต้องรุ่นต่อไปจังซี่จังสีที่แน่ โอ้ผมทดลองปลูกใส่กันนะพี่ธนา
ครับ
ฝั่งนั้นดำฝั่งนี้เขียวครับแต่ว่าดำนะเขามากินเขียวเบิดครับความสมบูรณ์ของต้นนะครับแสดงว่าตัวนั้นเติบโตได้ดีกว่า
ป้าดทางนี้แห้งหลายบาทนี่
ครับพี่
พ่อเบิ่งทางพู้น
คุณน่ะ ครับ โอ้ยสะอ่อนเด้
เต็มเบิดเลยพี่แถวนี้ สีดำเขามากินสีเขียวเบิด
อันนี้ เอาปลูกอยู่ในโรงเรือนคือกันเนาะ
แม่นครับพี่
ถ้าปลูกกลางแจ้งเนี่ย มันสิมีปัญหาหยังบ่นี่
ปัญหาของพี่หลักๆเลยครับแมงนี่แหละพี่
แม่งมันบ่
แมงกินูนครับบ้านเฮานะ
โอ้ย
กินูนน้อยๆนะพี่
แม่งกินนู่นกินเด้
แม่นครับโอ้ยแบบ สุดๆอีหลีพี่
ระบบการให้น้ำเป็นแบบไหนเนาะ
อันนี้บ่ครับผมให้เป็นสปริงเกอร์ครับพี่
นี่บ่
ครับ
สปริงเกอร์
ครับแต่ช่วงปลูกแรกๆเนี่ย
กินได้บ่
ผมให้3เวลากันเนี่ยพี่เช้าสายบ่ายพี่
โอ้สายบาย
แม่นแม่นแม่นครับ
เหลือเย็นเนาะ
ครับ เย็นไม่ให้ดิ
เป็นหยังเขาคือว่าให้ตอนเย็น
มันชื้นหมดไหมครับพี่แม่นครับโคนเน่าหากเน่าจริงๆนะพี่ครับ
โอ้มันเวลาให้ โอ้ยามมื้อคืน เอาเนาะ
คือตกประมาณ บ่าย4 โมงนี่5 โมงนี่ให้เราสังเกตเบิ่งโลดว่าเออมันเริ่มบ่ชื้นแล้วจังซี่นะครับ
อ๋อ
ครับเราให้น้ำเราก็สังเกตนำจังซี่นะครับ
อย่าให้ไปชื่น
อย่าให้มันแฉะจนเกินไป
อย่าให้ไปแช้กลางคืนมันสิเป็นโรค
แม่น แม่นครับ5 โมงเรามาเบิ่งนี่เออ
ครับ โรคอีหยังที่สำคัญของอันหมากองุ่น
สำคัญบ่พี่ก็
โรคประจำตัวมันเนี่ย
หนึ่งเลยครับเชื้อราแหละครับพี่ที่สังเกตเห็นแม่นแม่นครับอยากหนักๆอยู่เชื้อราครับ
เชื้อราคือกัน
องุ่นเนี่ยสังเกตเห็น
ผมจะเอา พวกนี้นะครับพี่น้อง
เงียบ
มีเคล็ดลับในการตัดคือหมากกันองุ่นบ่นี่โอ้มันคือหมากกันเมลอนวะ
หมักเมลอน
องุ่นนี่สังเกตว่าครับมีมดเท่านั้นแหละครับ
จะลุ่มใส่แม่เบิ่ง
ได้เลยนี่ครับ
ฮะ
หวาน
เอาถือไว้ชิริวถือไว้ จะลักกินเด้อล่ะ
ลากินเดี๋ยวเอาไปสั่งก่อน
ตัดจามเทียกับพ่อโลดเฮ้ยไม่ใช่ลักกิน
เอาไปสั่งก่อนเด้อ
กินเลยครับกินเลย
จุ๊บโอ้ย สุดยอดครับ สดสดจากสวน
อยากรู้ความผิดพลาดมันก่อนนะพี่จังสิแก้บัดนี้ครับ นี่คือ นิสัยส่วนตัวเลยครับว่า เห็นความผิดพลาดซะก่อน จังสิเริ่มแก้ปัญหาบัดนี้ครับ สิบ่แก้ก่อน
คือจังไดคืออยากปลูกหมากองุ่น
เฮ็ดจั่งใดบ่พี่
<laughs> บ้านเฮาบ่ใครมีผู้ปลูกเด้
<laughs> แม่นพี่ความคิดแรกก็คือ มันบ่ค่อยมีนะพี่อันดับแรกนะครับและ อันดับที่สองก็คือก็มีหลายคนเพิ่นว่าโอ้ยมันเฮ็ดบ่ได้ดอกจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่
โอ้ยอย่าท่าเนาะอย่าท่า
ครับ อะไรเนี่ยจักหน่อยครับก็เลย
เออ
เนาะ เอาครับรอเบิ่งซั่นดอกนี่ครับก็บากบั่นเฮ็ดมาจน
อืม
นี่นะพี่
ถือว่าได้ผลผลิตผลสำเร็จเนาะ
ครับ เพราะว่าที่แรกปลูกไว้ในบ้านนี่ทิ่มเด้อพี่12ต้นนะผมทิ่มเลยครับมันบ่ได้ผลจังซี่นะพี่
ต้องผ่านความล้มเหลวมาก่อนเนาะ
แม่นแม่นพี่ทิ่ม
จังสิได้
เงินซื่อๆจังซี่นะครับ ที่ลงทุนไป
ปกติขายจังไดครับขายอยู่หน้าร้านหรือว่า
ครับผม
ส่ง
ส่งก็ส่งครับพี่
ส่งก็ส่ง
แม่นแม่นครับสำหรับลูกค้าที่อยากให้ส่งจังซี่นะครับครับส่งคือกันล่ะครับกับตัวเมล่อนนะครับ
กิโลละ120เด้อเนาะ
ครับพี่
กิโลละ120 บาท
ครับผม
ถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับพี่น้อง
ครับครับผมรับประกันครับ
ฝาก ฝากช่องทางติดต่อคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ช่องทางการติดต่อก็ทางเพจก็ได้นะครับคือเมล่อนนายเกษตรครับพิมพ์ไปเลยครับเมล่อนนายเกษตรส่วนไลน์ ก็บ่มีแอดนะครับนายเกษตร989นะครับ กับเบอร์โทรก็ 0961592961 ครับแล้วก็0961932614 ครับโตโต้นะครับโทรมาได้ทุกเวลาเลยนะครับ <laughs> คันบ่นอนหลับ
<laughs> ยกเว้นเรื่องเดียวคือหมู่ล่ะติ
ครับพี่ ครับพี่
ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งงานนะครับอยากปรึกษาเรื่องระบบน้ำ
ครับพี่
เรื่องสูตร ดินการปลูกเมล่อน
ครับ ครับ ยินดีครับ
ครับการปลูกผู้ใดสนใจอยากปลูก หมากองุ่นนะครับ
ครับพี่
ทางผ่าน บ้านยังก่อชื่อบ้าน
บ้านโนนงามครับ
บ้านโนนงามตำบลโสกกาม
ครับ แมนพี่
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ
ครับผม
ทางเขาน้ำตกถ้ำพระ
ครับผมหรือท่านใดจะไปทำนาค่ากับผ่านเส้นนี้ครับ
ผู้ใด โอ้
จากทำพระมาทำนาค่าเลยพี่
ยครับ หลังจากที่เดินชมสวนเมื่อยแล้วนะครับเมื่อนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับพี่
ก็ มานั่งพักนะครับมานั่งพักได้
ครับ
สวนเมล่อนนายเกษตรเพิ่น เฮ็ดร้านอาหารพร้อมนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีเมนูใดแนะนำแน่ครับ
โอ้เมนูแนะนำบ่พี่ แนะนำเลยก็สิเป็นเตี๋ยว10 บาทแหละพี่เตี๋ยว10 บาทกับยำแซ่บๆนะครับ
โอ้
<laughs> ที่เป็นเมนูขายดี
ครับ
นะครับเมนูที่อยากแนะนำว่าเพื่อลูกค้าท่านใดมากก็ลองชิมเบิ่งจังซี่นะครับพี่
ครับ ก่อนจากกันนะครับอยากให้โตโต้
ครับผม
ฝากแนวคิดในการทำเกษตรของเจ้าของในว่า เฮ็ดจังไดจังประสบความสำเร็จ คนที่อยากเริ่มต้นอยากเฮ็ดคือโตโต้เนี่ย
อืม ครับพี่
ควรสิเริ่มจังไดอยากให้เล่าให้ฟังในจักหน่อยนะครับ
อ๋อ ครับครับพี่ครับ สำหรับ ในความคิดของผมเนาะพี่คือส่วนหลายผมจะคิดและเฮ็ดเลยนะพี่ครับ
ครับ
คิดและทำเลยแล้วแก้ไขทีหลังพี่ให้เห็นจุดบอดจุดอ่อนมันก่อนแล้วเราจึงไปแก้จุดนั้น
ครับ
นี่แหละพี่คือสิ่งที่ผมเฮ็ดมาตลอดแล้วก็ เราก็อย่าไปตั้ง ความหวังที่ว่าระดับที่มันสูงจนเกินไปนะพี่ว่าเอ้ยต้องได้นะต้องได้นะเออพอผ่านมาแล้วเรา จังสิบ่ได้เสียใจนะพี่
เริ่มจากหน่อยๆซะก่อน
เออ แม่นแม่นแม่นพี่
เฮ็ดเก่งแล้วจังขยาย
แม่นครับครับเฮ็ดได้คือกำไรครับบ่ได้ก็บ่เสียใจจังซี่นะพี่เฮาสิบ่เจ็บนี่ครับอยากฝากอยู่สำหรับคนที่เริ่มใหม่นะครับ
อ๋อครับ ครับ
เออ
หลายคนเฮ็ด
ครับ
ออกจากงานลาออกจากงานมาหอบเงินมาก่อนว่าไงไม่เฮ็ดเนาะ
ครับพี่ แม่นแม่นพี่
เฮ็ดแล้ว โอ้ยมันบ่คุ้มปฏิว่าเนาะ
<laughs> ครับ
ถอนตัวกลับคือเก่า
ครับ ครับ ช่วงแรกแกขายน่ะ120แม่นบ่ครับเมล่อน
แม่
หลังๆมาพักๆปีหนึ่ง เหลือ100เหลือ80พอฮอด80ปุ๊บหายเลยครับประกาศขายโรงเรือนเลยนะแล้ว
<laughs> อยู่บ่ได้นะ
แม่นครับเราก็เลยสงสัยว่ามันเป็นหยังธุรกิจนี่เขาคือเฮ็ดมาคือจังว่ารู้สึกว่าดีดีดีจังซี่นะครับ
อืม
คือก็คือสิ่งที่ผมเจอแหละพี่หนึ่งปุ๋ยเขาเจ้าก็ต้องไปอิงกับตลาดนะพี่
ครับ
คือว่าต้องสั่งตลอดสั่งตลอดจังซี่นะครับ
ครับ
คือต้นทุนมันสูงอยู่ตลอดนะพี่ แล้วเกิดห้าบัดนี้ รุ่นนี้เขาเฮ็ดบ่ได้บัดนี้นั่นแหละพี่คือเจ็บเลยแหละที่เขาจะไปอิงเขาหลายจังซี่ครับพยายามเฟ้นหา สิ่งที่มันเป็น จุดขายเป็นจุดของเฮาอีหลีจังซี่เป็นความรู้จากตัวเฮาอีหลีจังซี่นะพี่
นะครับเนาะ
ครับ
เพลงใดครับท่านผู้ชมนะครับ แนวคิดดีๆนะครับจาก โตโต้นะครับเจ้าของสวนเมล่อนนายเกษตรนะครับ กับ วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณครับโตโต้ เจ้าของสวนเมล่อนนายเกษตรนะครับที่ ให้โอกาส ช่องสวนธนาพาเพลินมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ได้ชิมเมล่อนอร่อยๆนะครับถ้าท่านใดสนใจอยากได้ก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรแล้วก็ช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ เป็นของฝากจากสวนธนานะครับ
โอ้ครับผมขอบคุณมากๆครับพี่
เป็นไวน์มันเบอรี่แต่ว่าฉลากยังทำไม่เสร็จนะครับก็กำลังออกแบบอยู่
โอ้ครับโอ้ต้องชิมไหมครับมือนี้